มีชื่อเรียกท่าไหมพี่สงสัยเอง พี่รู้แค่ว่าอย่างเงี้ย
ถ้า ปั่นนม
ปั่นนม
ชัดเจนนะฮะ
เต็มนะเคลียร์นะเคลียร์ทั้งประเทศนะครับ
เคลียร์แล้วค่ะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
เรามานั่งคิดกันว่าเอออันนี้คืออะไรอ๋อปั่นนมมีอะไรบ้างนะ
เออ
สอนหน่อยต้องสอนอ่ะ
จริงๆเรา ก็อย่างเงี้ย แต่ว่าจะได้จำง่ายๆ
ค่ะอย่ามโนอย่ามโน
อันนี้ก็คือท่าปั่นนม
เอาลุกสิครับลุกสิครับ
เอาแล้วเหรอ
จะได้เหรอพี่
พี่เกดครับ พี่เกด
ชุดไม่พร้อม
ลุกสิครับ
ยืนครับพี่
อ่ะ มาสอนพี่หน่อยละกันคราวนี้
สอนเลยครับผม
มาครับ ปึ๊บ
พี่แบงค์เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะขอเปลี่ยนเกงก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคได้มา
ท่าแรกเริ่มไงครับ
มาท่าแรกมา
พิธีกรสาวหนูมีของดีอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
เธออย่าพูดเขางั้น
คนอะไรไม่รู้พกแอร์แบ็กมาด้วย
ใช่ครับ รถชนไม่เป็นไรนะครับ
สอนนะคะ
มาเลยครับเอาสอนเลยครับ
อ่ะอย่ามานมอย่า
มัน
อ่
มโน
โน
า
ท้องน้ำโมไว้เลยอย่ามานมอย่ามาโนเก็บอาการนะนะ
อ่า
เก็บอาการอ๋อ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยอย่ามาโนให้เก็บอาการบ้างนะฮะ
เออ
เก็บอาการบ้างสิ
เก็บอาการ
พี่อยากเก็บอาการมั่ง
ใช่เก็บอาการบ้างนะฮะ
หมายถึงเราสองคนใช่ไหม
ใช่ก็มี
ใช่
เออ
อันนี้มีปั่นนมมีปั่นนมไปแล้วก็มี
ครับ
แล้วก็มีท่องนะโม
ท่องนะโม
โม
ท่องนะโม
อย่างนี้
สงบ
แล้วก็
จิตสงบใจหน่อยนะครับอย่ามโนกันไปแล้วก็เก็บอาการด้วยนะฮะ
ท่องนะโม เก็บอาการบ้างนะ
ใช่ เก็บอาการ
เออ เออ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เออ
โอ้
เออนั่งดีกว่าไหม
โอเค
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณสองสาวที่อุตส่าห์มาสอน
นะฮะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง